เต็มเลยครับเนี่ยเจอกอหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหน่อเนาะ สวัสดีครับกบยางนะครับวันนี้เข้าป่าขึ้นเขาครับมาหาหน่อไม้เอาไปทำหน่อไม้ นึ่งครับนึ่งใส่ถุงเก็บไว้กินนานๆดูเห็ดด้วยครับถ้าโชคดีให้เจอเห็ดอ่ะนี่เจอหน่อไม้เอาหน่อไม้ก่อน หน่อไร่สวยๆครับ ออกเต็มป่าเลยครับ เลือกเอาหน่อสวยๆไป เอา นี่ หนึ่งหน่อ ออกเยอะเลย เพิ่งแทงขึ้นมาใหม่ๆครับ นี่ตามันก็มี มีดินด้วย นี่ เต็มเลยครับเนี่ยเจอกอหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหน่อเนาะ หน่อสวยเลยนี่ นี่ครับนี่ นี่ใช่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย แต่ไม่เอาอันนี้สั้นไปนี่อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้ไหม เอานี่ดีกว่า เต็มเลยเนี่ย เออนอนเลย นี่อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับ ตัดสูงหน่อย สวยๆ เนี่ยเจออีกแล้วครับ สวยๆ แทงสูงหน่อยอันนี้ครับ หักเลย เดี๋ยวปอกเอา เอาเขาไว้หน่อย นี่ สวยๆอีกแล้ว ยุงเยอะมากเลยครับต้องทากอยอด้วยนะ เห็ดก็ยังไม่เจอ นี่ หน่อนี่ก็สวย เห็ดหน้าออกไม่ออกอะครับ เอาหน่อไม้ไปก่อน นี่ หน่อไร่ เจอครับนี่ สองหน่อ นี่ มีมดด้วย นี่ สวยเลย ทำหน่อไม้หนึ่งครับหนึ่งใส่ถุง ไปหาต่อครับ ครับนี่ นี่สูง สูงก็ตัดสูงๆหน่อยครับข้างล่างมันแข็งมันกินไม่ได้ นี่หนอ เต็มกระสอบครับ เคาะมดออกก่อนมดชอบเกาะเนี่ย สวยครับ กลับบ้านแล้วครับได้เต็มกระสอบ มีดก่อน เดี๋ยวกลับแล้วครับเต็มกระสอบครับออกเยอะครับเต็มป่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ